ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ก็เปิดราคามาแล้วนะฮะสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด ราคาก็ค่อนข้างเป็นไปอย่างที่คาดไว้นะครับ บางคนเห็นราคาเขาเนี่ยบอก เฮ้ย ตัวท็อป หนึ่งสามเก้าเก้า ตัวเริ่มต้น หนึ่งสองเก้าเก้า แล้วไปเทียบกับรถที่ไซส์พอกัน แล้วบอกว่าของเขาแพง จริงๆไม่ได้แพงนะฮะ คุณต้องดูเรื่องของความจุแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของ ORA ศูนย์เจ็ด เป็น เอ็น เอ็ม ซี ก็คือแบตอย่างดี และก็ความจุ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่คู่แข่งที่เขาเปิดราคาพอๆกันเนี่ยแถวล้านสองล้านสามแบตเขาหกสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญก็คือเรื่องของระยะทางวิ่งนะครับ ตอนนี้ แบรนด์ ORA เองนะครับเขามีตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น ORA Good Cat มีตัวกลาง ORA Good Cat จี ที และตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวพรีเมียมตัวท็อปนะถ้าคุณเคยขับพวก Camry Accord มา เราก็จะเรียกร้องนะครับว่ารถไฟฟ้าไม่อยากจะเพียงแค่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะวิ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วไม่มีเรื่องของความสะดวกสบายความนุ่มของช่วงล่างนะครับ แต่ feel ของรถ D segment เนี่ยมันอยู่ใน ORA ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะแล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้นะครับสำหรับ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยในตัวเริ่มต้นก็คือตัว Long Range หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันวิ่งได้ระดับ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง มาพร้อมกับมอเตอร์ ความแรงระดับ สองร้อยสี่ แรงม้า ก็เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วนตัวท็อปของเขารุ่น Performance เนี่ยเป็น Dual Motor สอง มอเตอร์ และมอเตอร์หน้าหลังเป็นแม่เหล็กถาวรด้วยนะครับ ความแรงระดับ สี่ร้อยแปด แรงม้านะก็หลังติดเบาะเลยทีเดียว ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัว Long Range เนี่ย หนึ่งสองเก้าเก้า และตัว Performance หนึ่งสี่เก้าเก้า เนี่ย ราคาเขาก็รวมในส่วนของดีลที่เป็นของแถมนะครับ ก็มีเรื่องของ Wall Charger ประกันประเภทหนึ่ง ประกันประเภทหนึ่งของรถไฟฟ้านะครับ ราคาไม่ถูกนะนะเหมือนราคาแบบพวกเบนซ์บีเอ็มเลยนะเขาแถมก็ดีปกติรถออกใหม่ๆก็ไม่ค่อยจะแถมนะพวกนี้เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ก็มีฟิล์มที่เป็นเกรดดีนะครับ ฟิล์มเนี่ยไม่ได้ติดแค่รอบคันนะครับ ติดรอบคันแล้วก็ต้องติดหลังคา Panoramic Glass Roof ด้วย คือดูแต่ราคาอย่างที่บอกครับ มันก็เฮ้ยมันจะไปเห็นคู่แข่งเขาล้านสองล้านสามเท่านั้นเอง แต่จริงๆแบรนด์เนี่ยถ้านับในแบรนด์รถไฟฟ้าด้วยกันนะครับ ก็จะมี ORA นะฮะของ Great Wall มี บี วาย ดี นะครับ ก็จะเลเวลเดียวกัน ไล่ลองลงมาเนี่ยมันจะเป็น Neta เป็น Deepal ของฉางอัน จะเป็นแบบนั้น มันเป็นเรื่องของคลาสของแบรนด์ เป็นเลเวลของแบรนด์นะครับ ก็ถือว่า ราคาไม่เหนือความคาดหมายนะฮะถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบนะครับเรื่องคู่แข่งโดยตรงของ ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยก็จะต้องเป็น บี วาย ดี Seal นะฮะซึ่งจะมีในส่วนของมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่แบบเนี้ยเปรียบเทียบได้นะครับรถก็จะเป็นพูดง่ายๆเรียกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้า D segment แล้วกันนะวันนี้เปิดราคาแล้วก็ลองมาจับมาดูมาชมกันได้นะครับถ้าเกิดเอาให้ตรงกับงบประมาณของท่านเขาก็มี ORA Good Cat ตัวที่ถูกลงมาราคาก็ค่อนข้างดีนะครับมีแคมเปญโปรโมชั่นในงานด้วยส่วน ORA ศูนย์เจ็ด คันที่อยู่บนเวทีนะครับก็ค่อนข้างว้าวก็คือตัวสีม่วงเป็นสีพิเศษนะฮะภายในสีน้ำตาลและที่ท่านเห็นเนี่ยเขาตกแต่งแบบว่าโชว์เฉยๆนะครับไม่ได้ขายแบบนี้มันเป็นสีเทาแต่เอามา wrap เป็นดำด้านนะแล้วก็ใส่ล้อสีดำส่วนคาลิปเปอร์เบรกมันได้เป็นคาลิปเปอร์สีแดงอยู่แล้วก็มาลองจับมาชมตัวจริงกันได้นะครับสำหรับ ORA เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือ Great Wall Motor Great Wall ก็มีรถ อีกสามแบรนด์นะฮะถ้าท่านไม่สะดวก ในเรื่องของรถไฟฟ้าออกนอกบ้านจุดชาร์จมันไม่เพียงพอนะครับต้องการเป็นรถคันเดียวของบ้านไปได้ในทุกรูปแบบก็เป็นรถไฮบริดก็ได้เขาก็มีเช่นกันราคาก็ลดลงมารวมแคมเปญของแถมอะไรต่างๆก็ถือว่าถูกเหมือนกันนะครับรถที่เข้ามาจัดรายการวันนี้ก็มี แท้งแท้งก็เป็นแท้งสามร้อยแท้งห้าร้อยส่วนตัว Haval ก็จะมี Haval Jolion แล้วก็ เอส ซิก เอส ซิก ก็มีทั้งตัว เอช อี วี แล้วก็ พี เอช อี วี นะครับ ก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะมาเดินงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปแบบนี้นะครับ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์รถไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยอยู่ติดๆกันเลยคุณสามารถ จับสามารถลองนั่งนะครับเปรียบเทียบสเปคแบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็ ถือเขาเรียกอะไรนะข้อเสนอต่างๆไปเล่เปรียบเทียบดูได้นะครับ ติดกับ Great Wall ก็มีในส่วนของ บี วาย ดี เนี่ยนี่ก็ดังเหมือนกัน บี วาย ดี แล้วก็เป็น MG ถัดไปอีกไม่ไกลนะครับก็เป็นแบรนด์ของฉางอันเป็นแบรนด์ของ จี เอ ซี ก็คือ Aion นะฮะฝั่งนี้แถบเดียวกันหมดเลยในส่วนของรถไฟฟ้านะครับมาลองจับมาลองนั่งกันได้นะฮะผมลองขับแล้วสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยรถค่อนข้างจะ มีจุดขายก็คือเรื่องของความสบายของช่วงล่าง นะครับแล้วก็เวลาที่ต้องการขับขี่แบบในโหมดสปอร์ตนะฮะก็สามารถทำได้ดีก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งเลยที่ว่าคนที่เคยขับแบบซีรีส์ห้าซีรีส์สาม Benz C-Class E-Class หรือปกติใช้ Camry Accord อยู่แล้วนะติดในเรื่องของความสะดวกสบายคนที่เคยขับรถพวกนี้เนี่ยจะให้ลงมาขับรถ C segment ปกติเขาก็ไม่ได้นะครับ มันยิ่งอายุยิ่งเยอะก็ต้องถามหาความสะดวกสบายนะครับหาเงินมาได้จะไปใช้รถไฟฟ้าคันเล็กๆทำไมนึกออกไหมฮะมันต้องใช้เงินซื้อความสะดวกสบายจะมาซื้อความลำบากทำไมต้องเล่นรถไฟฟ้าที่ได้แบตระดับ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์แบบนี้นี่แหละนะฮะมันเพียงพอแล้วก็เขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ก็ลองดูนะฮะที่งานเนี่ยเขาก็มีรถให้ทดลองขับด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมรถโมเดลอื่นในบูธ Great Wall กันด้วย มีตัวแต่งของแท้งสามร้อยนะ ชุดแต่งแท้งสามร้อยแต่งแล้วแบบอลังการมากๆ มาจากเมืองจีนไปครับ เคยไปที่ประเทศจีนนะฮะ เห็นเขาแต่งกันมันมากๆ แต่งแท้งสามร้อยนี่แหละ แต่แต่งแล้วมันอลังการจริงๆนะครับ โอ้โห ทรงนี่มันได้เลยอ่ะ ใครเคยเห็นแบบ Jeep เห็น G-Class เขาแต่งกันนะฮะ หรือบาบัสนะ เวลาเขาเอา G-Class ไปแต่งเป็นบาบัสเนี่ย ตัว body มันจะถูกขยายขึ้นนะครับ เป็นแบบ wide body เลย เห็นไหม เขาจอดไว้เนี่ยเทียบกับคันข้างหลังก็คือแท้งสามร้อย standard ดูชุดแต่งเขาสิ แล้วผมจะบอกว่าผู้แทนจำหน่ายของทาง Great Wall Motor เนี่ยหลายๆ dealer เริ่มจะมีชุดแต่งแบบนี้มาขายแล้วนะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะฮะยังไม่ได้ขายเพราะว่าชุดแต่งจริงๆเนี่ยของแท้งสามร้อยที่เมืองจีนกำลังแบบเหมือนแบบของเล่นแบบ Rich Man Toy เลย เพราะมันแต่งสนุกนะแล้วของแต่งแบบใช้งานได้ รถเนี่ยเป็นรถสไตล์ SUV เห็นไหมครับ snorkel แล้วรถของเขามันสามารถถอดแต่งใส่ในลักษณะ Lego car ได้เลย ไม่ได้เจาะนะฮะ เคยเห็นแบบพวก Defender ที่แบบถอดชิ้นนั้นใส่ชิ้นนี้ใช่เลย ใส่ snorkel นะครับ แล้วถามว่าพอติด snorkel แล้วดำน้ำได้ขนาดไหน ก็ขอแค่ว่าปลายจมูกปลายงวงไม่จมน้ำไปได้นะครับเพราะรถมีกล้องด้านหลังด้วย โหดจริงครับ เดิมๆเนี่ยมันจะมีแก้มที่เป็นชิ้นเหล็กตรงนี้ก็ถอดออกแล้วก็ใส่ snorkel ไปเชื่อมกับกองได้เลย โหดมากนะแล้วก็ขยายยาง โอ้โหไซส์นี้ ต้องมีนะ ขนาด สามสิบเจ็ด โหดจริงครับ ไม่น่าเชื่อว่าแท้งสามร้อยมันจะขยายร่างได้ขนาดนี้นะแล้วคันนี้ก็แต่งเต็มเนี่ยที่ฮิตกันก็คือกระจกแบบสไตล์ออฟโรดเห็นไหมครับ แล้วก็กล้องเดิมก็ยังอยู่ โหมาครบเลยนะ บันไดขึ้นรถต่างๆ แน่ บันไดข้าง คือเขามีหลายยี่ห้อนะครับ อย่างเช่น Snorkel เนี่ย ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะบันไดขึ้นรถของ Fire Explorer แล้วก็บันไดตัวนี้นะครับ ถ้าปลดล็อกมันก็จะเลื่อนลงมาก็ปีนขึ้นลงได้ เฟี้ยวมาก โอ้โหเนี่ยกำลังมาเลยสำหรับแท้งสามร้อย แท้งสามร้อย ปกติเขาจะเป็นยางแล้วก็จะเป็นฝาปิดใช่ไหมครับ ตัวนี้ดีไซน์ตัวครอบมานะครอบตัวยางอะไหล่มาอีกต่างหาก โอ้โห แล้วแท้งสามร้อยเท่าที่ทราบนะครับ ขายไปแล้วหลายคันเหมือนกันนะเดี๋ยวคงมีคนที่สนใจนะครับ ถอดตัวราวหลังคาเดิม แล้วมันจะมีรูน็อตที่เขาเจาะมาจากโรงงานนะมันก็จะทาในเรื่องของจาระบีกันสนิมอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะแต่งสนุกเลยแหละนะก็เป็นอีก รถคันหนึ่งนะครับที่ ทำให้ ลูกค้าของ Great Wall Motor เนี่ยสนุกนะครับก่อนหน้านี้เขาซื้อรถ SUV ใช้งานซื้อตัว เอส ซิก อะไรไปนะตอนนี้ได้รถในเรื่องของ Activity Car เพิ่มมาอีกนะ แท้งสามร้อยก็ราคา นะไม่ถูกไม่แพง เราคิดว่าพอเป็นรถจีนแล้วจะต้องถูกอย่างเดียวไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีกลไกอย่างตัวนี้เป็นไฮบริดนะฮะแล้วก็เกียร์ไม่ใช่เกียร์ ซี วี ที นะครับเกียร์เป็นแบบเกียร์เฟืองมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ลุยได้จริงนะครับเข้าไปลุยมาแต่ผมยังไม่เคยได้ลองขับนะ ติดไว้ก่อนในเรื่องของการรีวิวอยากรู้เหมือนกันว่าเข้าไปในเส้นทางออฟโรดเส้นทางอุปสรรค นอกจาก เรื่องความนุ่มนวลแล้วของรถที่เป็นสไตล์แบบแบบนี้ฮะเขาเป็น SUV ที่แบบสามารถนั่งเป็นรถตรวจการได้อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเจออุปสรรคที่มันเละๆนะครับ รถไฮบริดเครื่องเบนซิน มันจะสามารถ พาเราเนี่ยผ่านอุปสรรคได้หรือเปล่า แต่คันนี้เขาคงไม่ขับนะครับคันนี้เขาแต่งโชว์แต่ติดไว้ก่อนเดี๋ยวตัวที่เป็นตัว standard ของแท้งสามร้อยเดี๋ยวไว้เราเอาไปดูกันนะครับ พาดูแท้งสามร้อยแล้วไม่ดูตัวห้าร้อยคงไม่ได้ไปกันครับเมื่อกี้ดูแท้งสามร้อยกันแล้วนะครับแท้งสามร้อยนี่ก็ราคาล้านเจ็ดมาดูแท้งห้าร้อยกันบ้างพี่ใหญ่สองล้านสองนะครับในช่องของเราก็มีรีวิวแล้วนะฮะรีวิวแบบเจาะลึกเลยไปหาชมหาดูกันได้นะครับรถเขาเป็นเบนซินไฮบริดนะสไตล์แท้งห้าร้อยนี่ หลายคนที่เป็นแบบรุ่นใหญ่จะชอบนะเพราะว่าสไตล์มันเหมือนพวก Land Cruiser แล้วสมัยก่อนนี่ Land Cruiser มันไม่แพงแต่ทุกวันนี้ Land Cruiser มันว่ากันหลักสิบล้านตัวนี้สองล้านสองเท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างจะ popular นะครับบางคนเนี่ยคิดว่า คือคือเอาไว้ใช้ แบบยามจำเป็นน่ะเออ จอดในบ้านเนี่ย เขาอยากจะจอดรถที่มันแบบดูภูมิฐานแบบนี้นะฮะโลโก้แบรนด์อะไรต่างๆ Great Wall เนี่ยเขาพยายามจะนำเสนอว่า รถจีนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถราคาถูกเกรดพอใช้ได้เพียงอย่างเดียวนะครับ Great Wall ก็พยายามทำรถของตัวเอง แล้วก็ วางตัวเองให้อยู่ข้างบนให้เห็นว่า รถมันก็มีหลายเกรดหลายเลเวลนะฮะสำหรับรถจีนครับมาลองจับลองดูกันได้ผมจะบอกว่าแท้งสามร้อยแท้งห้าร้อยนี่ประกอบไทยนะ งานประกอบก็ค่อนข้างดีงาน คิว ซี ก็โอเคนะครับเพราะว่าถ้าใช้ flow ในการทำงานแบบโรงงานรถยนต์ของไทยเนี่ย เราจะมีหมดนะครับในเรื่องของ การดูแลมาตรฐานเรื่องของ คิว เอ คิว ซี นะฮะแล้ว Great Wall Motor เนี่ยเขาซื้อโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลกของ General Motor มานะครับที่ระยอง ก็ค่อนข้างโอเค นะครับคันนี้ ใส่ rack เข้าไปเท่านั้นเอง โอ้โห วางของไปไหนผมว่าไปได้ทั้งบ้านเลย นะฮะอันนี้คือแท้งห้าร้อย แท้งสามร้อยรุ่น Ultra นะครับก็ค่อนข้าง popular ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างคันนี้ ก็โชว์ในเรื่องของการ paint นี่ไม่ใช่ wrap สติกเกอร์นะครับ เพ้นสีลงไปจริงๆนะฮะพวกนี้มันก็ล้างออกก็ลอกออกได้นะครับแต่ให้เห็นว่าแบรนด์มันเนี่ยเป็นแบบอะไรที่สนุกเนี่ย คือคุณจะ wrap ก็ได้ ดีไซน์เป็นกลุ่มเป็นแก๊ง เป็นร้านเป็นแบรนด์ของคุณเองนะฮะยิ่งถ้าคุณเป็นแนวแบบ สินค้าออฟโรดผลิตภัณฑ์อาหารอะไรต่างๆแล้วเป็น ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับ activity ที่เดินทาง camping เนี่ยใช่เลยสไตล์นี้ เนี่ยเดิมๆเป็นแบบนี้ครับสำหรับ แท้งสามร้อยขาดไม่ได้เลยนะฮะแต่งในสไตล์ camping มี rooftop tent นี่ครับ เขามีขายด้วยนะ ราคาเริ่มต้นล้านหกอ่าแท้งเนี่ยเขามีสองเกรดนะครับสำหรับตัวแท้งสามร้อยอันนี้ก็แต่งให้ดูนะครับว่า วาง rooftop tent เต็มหลังคานอนได้สองคนครึ่งนะครับก็คือพ่อลูกเด็กนะสามคนเต็มๆโอ้เฟี้ยวมาก นี่ ก็กลายเป็นว่า แม้ว่ากระแสรถไฟฟ้าจะแรงเนี่ย แต่พอ Great Wall เปิดตัวแท้งสามร้อยแท้งห้าร้อย มันแบ่งกันเลยนะ เราจะเห็นว่า ลูกค้าครอบครัวสุภาพสตรีมากับแฟนเขาไปดู ORA ศูนย์เจ็ดไปดู ในส่วนของ Good Cat วัยรุ่นแต่แมนแมนพวกเราเตะบอลนะ camping ผู้ชายนี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ดูแท้งสามร้อยกับแท้งห้าร้อย นะฮะ ราคาเขาก็ก็แพงแหละครับ ในเทียบกับเศรษฐกิจยุคนี้นะฮะส่วนตัวนี้ก็ ORA ศูนย์เจ็ดนะครับสีขาว มาดูตัวจริงกันได้สปอยเลอร์ยกขึ้นลงได้ด้วยนะครับเป็นสปอยเลอร์เป็นเอ่อเป็นอลูมิเนียม หล่อมาก body เป็นเหล็ก เฮ้ยสวยนะ สีขาวภายในสีดำนะฮะ มาพร้อมแบตลิเธียมไอออนแบบ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Performance นะ ถ้าคาลิปเปอร์สีแดง ก็บอกเลยว่าราคาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันมีการแข่งขันอะไรมานะก่อนหน้านี้เขาเปิดตัวแท้งไปก่อนหน้านี้เนี่ยราคาว่าไปล้านแปดสองล้านสองก็ยังลุ้นอยู่ ว่ามันจะไปแตะพวก Camry Accord ตัวท็อประดับล้านเจ็ดล้านแปดหรือเปล่าแต่ราคาออกมากับแบต แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ผมถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า มันมันไม่เหมือนพวก อ่า อี วี ทั่วไปที่แบบเน้นแค่ว่าเป็นไฟฟ้าแต่ขับแล้วช่วงล่างกระเด้งกระดอนอะไรเงี้ยช่วงล่างของเขาค่อนข้างจะคล้ายๆพวก Camry Accord แต่หลายคนผมเห็นแล้วแหละคอมเมนต์กันบอกว่าราคาโคตรแพงอะไรเงี้ยจริงไม่แพงครับไม่แพง เล่นได้กับราคานี้นะ มีอะไรให้ดูอีกอะบูธเขา นะฮะก็คันนี้ก็ยังขายอยู่ เขาเร่งเลยเร่งปิดยอดเลย ORA Good Cat ตัวนี้ Good Cat จี ที นี่ ล้านสองนะครับหล่อๆแบบนี้เลย เราก็มีรีวิวแบบเจาะลึกนะครับมาดูตัวจริงกันได้สำหรับ ORA Good Cat จี ที เนี่ยมันก็แต่งมาแล้ว นะฮะเพราะเจ้า Good Cat แมวดีเนี่ยมันก็เหมือน พาสเทลหวานๆแต่ตัวนี้มันจะแบบดุขึ้นมาหน่อยในราคาที่แบบไม่แพงมากนะครับแต่ได้ performance ที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็หล่อเลยนะครับโดยรวมประมาณนี้คือไม่ใช่ว่าผมให้ความสำคัญแต่รถไฟฟ้านะครับเมื่อกี้ก็พาดูในส่วนของไฮบริดแต่เราอาจจะแบบปันใจเล็กน้อยชอบส่วนตัวนะครับแท้งสามร้อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสไตล์เราแมนๆนะครับ แต่ในเรื่องของรถไฮบริดทั้ง Jolion เอส ซิก อะไรของเขาก็ยังมีอยู่นะฮะถ้าใครมองหาความคุ้มค่าแล้วก็บ้านไม่สะดวกที่จะไปรถไฟฟ้าบางคนเนี่ย บ้านอาจจะเป็นแบบทาวน์เฮาส์ยุคเก่าอ่ะ สายดินก็ยังไม่เต็มระบบนะมีการต่อเติมไฟนู่นนี่ถ้า neutral มันหายไปปุ๊บรถมันก็ไม่ยอมให้ชาร์จทีนี้คุณต้องเดินสายไฟใหม่นะครับต้องเดินสายไฟตั้งแต่หม้อแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ กลายเป็นว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายมาอีกเป็นแสนบวกลบคูณหารแล้วเมื่อรวมกับ ลักษณะการใช้ชีวิตมันยังไม่ควรจะต้องไปถึงรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยคุณก็มาดูไฮบริดของเขาได้นะส่วนรถแคมเปญโปรโมชั่นก็ค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะตัว Jolion เขาพยายามเข็นอยู่ Jolion มันแบบ ออกมาทีแรกเนี่ย ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่ขายดีเนี่ยมันจะเป็นตัว เอส ซิก นะครับ ก็ฝากไว้มาเดินงาน Motor Expo อย่าลืมที่จะมาดูตัวจริงของ ORA ศูนย์เจ็ด นะฮะ อย่าเพิ่งฟังแต่ว่าราคาเขาแพงมาศึกษาดูว่าแบตเตอรี่เขาขนาดไหนมอเตอร์แรงแค่ไหนแล้วพื้นฐานของรถเนี่ยเลเวลเขาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็มาดูแท้งสามร้อยกำลังมาเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่เขามุงมุงดูกันอยู่ที่เขาจะซื้อหรือเปล่านะ เพราะถามว่าราคามันแพงไหมมันก็ก็แพงอ่ะคือซื้อรถไฟฟ้าที่เป็นตัวพรีเมียมของเขาได้เลยนะครับแต่แท้งสามร้อยเนี่ยมันยังเป็นรถน้ำมันเป็นไฮบริดแต่เป็น SUV เป็นสไตล์ใหม่นะครับก็ยังมีคำถามกันเนาะว่ารถ SUV เบนซินเนี่ยมันลุยได้ไหมผมจะบอกว่าพวกออสซี่อะไรเงี้ยฝรั่งเขาใช้เบนซินกันนะครับแต่เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาแท้งสามร้อยไปลุยให้ดูครับแท้งห้าร้อยเนี่ยเคยรีวิวแล้วแต่จะไม่ได้เน้นลุยหนักผมว่าแท้งห้าร้อยสไตล์มันเหมือนแบบ รถตรวจการรถนักธุรกิจรถเถ้าแก่อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับประมาณนี้ฝากไว้นะฮะอย่าลืมมาบูธเกตวอลแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะครับเวลามีรีวิวรถไฟฟ้าแล้วก็รถ SUV จะได้ไม่พลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ